ก็แน่นอนว่าเวลาเพื่อนๆไปดู YouTube แบบดูยูทูบเบอร์คนนู้นคนนี้ ส่วนมากแล้วยูทูบเบอร์เขาจะมีเสื้อขายเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าผมกำลังพูดถึงอะไร ผมจะอธิบายง่ายๆเลย ก็เวลาแบบว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับเขาจะตั้งกลุ่มเป็นของตัวเองเหมือนอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของผมอะแล้วก็จะมีเสื้อขายอะไรประมาณเนี้ยห้า Robux สิบ Robux แล้วแต่คนไปนะครับ ซึ่งเสื้อแต่ละตัวเนี่ยเวลาเพื่อนๆซื้อ เงินก็จะเข้าไปในกลุ่มซึ่งมันจะเข้าโดยที่ตัดค่าธรรมเนียม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าผมขายเสื้อในราคาห้า Robux แต่ว่าเพื่อนๆซื้อเสื้อผมผมจะได้สาม Robux อะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งถ้าขายได้ร้อยตัวเราก็ได้สามร้อย Robux แล้ว ซึ่งอันนี้ก็คือ ห้า อันดับยูทูบเบอร์ไทยที่ทำเงินจากการขายเสื้อได้เยอะมากที่สุด จะมีใครบ้าง เราไปดูเลยครับ อันดับที่ห้า คิงนอนเคดี คิงนอนเคดีหรือพี่อ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ทำเสื้อทำกางเกงออกมาทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ ซึ่งแต่ละอันก็เหมือนจะเป็นสีน้ำเงินแทบทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ซึ่งเขาได้ทำเงินมาจากการขายเสื้อขายกางเกงพวกเนี้ย เขาทำเงินมาได้แล้ว ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสอง Robux นะครับ นี่จะสังเกตว่าแต่ละตัวเนี่ยขายห้า Robux หมดเลยนะ แล้วก็แต่มันก็ขายได้พันตัวขึ้นแบบ <laughs> หลายตัวมากๆ โอเค เรามาดูอันดับต่อไปเลยดีกว่า อันดับต่อไป เบคบอย เบคบอยนะครับ หนึ่งในยูทูบเบอร์ที่บอกเลยว่ามาแรงแบบมาแรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองไปดูใน store นะครับ เขาก็จะมีเสื้อขายอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของเขานะ แล้วก็อันนี้เป็น store นะครับ อันนี้เป็นเสื้อทั้งหมดนะครับ ซึ่งเขาทำเงินรวมแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า Robux นะครับ ก็เงินแทบแบบเงินแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เขาทำมาทั้งหมดนะครับ มาจากเสื้อตัวนี้เลย Let's go ทเวนตี้ เค นะครับ เนี่ยขายได้ตั้ง สองหมื่นเก้าพัน ตัวนะครับ คือบอกเลยว่าเป็นเสื้อที่แบบฮิตมากๆ แบบเวลาผมเข้าไปเล่นเกมนู่นเกมนี้นะ ผมก็จะเห็นคนใส่เสื้อเบคบอยเสื้อสีเขียวตัวเนี้ยเรื่อยๆเลยนะครับ บอกเลยสุดยอดมากๆ โอเค เราไปดูอันดับต่อไปเลยดีกว่า อันดับต่อไป Edity Edity นะครับ เขาก็ได้เนี่ยเนี่ยเสื้อเขาจะเป็นขาวดำอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้คือกลุ่มของ Edity นะครับ เป็นยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งที่ดังมากๆ ซึ่งก็เขาก็มีเสื้อทั้งหมดเดี๋ยวนะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตัว สิบเอ็ด ตัวนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยผมไม่ได้นับมาก่อนนะ ก็ สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ บางตัวก็ขายได้หลักร้อยหลักพัน แล้วแต่ตัวไปนะครับ แต่ว่าเขาทำเงินรวมแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันห้าสิบห้า Robux นั่นเองนะครับ ได้มาเป็นแสนแล้วเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าเยอะจริงๆเลยนะครับ ก็เวลาผมเข้าไปเล่นเกมนะครับ ผมก็จะเห็นคนใส่เสื้อ Edity อ่ะก็ค่อนข้างเนี่ยเยอะเลยแถม Edity เนี่ยเสื้อไม่ค่อยซ้ำด้วย เพราะว่ามันก็จะมีหลายแบบเนาะคือมันไม่มันขายแบบคละกันเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบมีตัวไหนแบบว่ายอดขายแบบโดดเด้ง แต่มันก็มีอันที่ขายดีอยู่ โอเค เรามาดูอันดับต่อไปเลยดีกว่า อันดับต่อไปเมาคุมะนั่นเองนะครับ ก็พี่ซินนะครับ ก็แน่นอนเทพทูสมชื่อเลย เพราะว่าดูดีแต่ละตัวเนี่ยขายได้เป็นหมื่นเป็นหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเสื้อพวกเนี้ยเขาทำเสื้อออกมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเสื้อที่ขายของพี่ซินนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็ขายได้แบบเป็นหมื่นชิ้นหมื่นชิ้นทั้งนั้นเลย เขาทำเงินรวมแล้วหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ Robux นะครับ เนี่ยเนี่ยจะสังเกตได้ว่าบางตัวมันก็ขายได้หลักพันนะ บางอันมันก็ไม่ถึงหลักหมื่น แต่ว่าอันที่ถึงหลักหมื่นอะมันแบบเกือบสามหมื่นได้แบบสองหมื่นประมาณเนี้ย คือมันเยอะมากๆ ผมเชื่อว่าจากที่ผมดูนะ ผมรู้สึกว่าแบบตัวไหนที่พี่ซินใส่อะตัวนั้นอะจะแบบยอดขายพุ่งขึ้นทันทีเลยอะ ก็ช่วงหลังๆนี้นะครับ เวลาผมเข้าไปเล่น Roblox อะผมแทบจะเห็นคนใส่เสื้อพี่ซินอะผมแทบจะเห็นทุกวันได้เลยว่าเพอคือแบบมันต้องเห็นเรื่อยๆแหละเวลาเข้าไปอะคือแบบเห็นจนคุ้นเลยนะครับ บอกเลยสุดยอด โอเค เราไปดูอันดับที่หนึ่งกันเลยดีกว่า <laughs> เพื่อนๆคงเดาได้แล้วใช่ไหมว่าอันดับที่หนึ่งคือใคร แต่ก็มา อันดับที่หนึ่ง คัชชา want to play <laughs> ก็แน่นอนพี่คัชชานั่นเองนะครับ โหพี่แกเนี่ยตั้งสองล้านกว่า sub แบบเหมือนจะสองล้านห้าแสนเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเสื้อของเขาทั้งหลายนะครับ เห็นแบบเขาโปรโมทเขาโปรโมทหน้าคลิปนะครับ ตอน intro ด้วยเว้ย ดูดีสามหมื่นชิ้นสี่หมื่นชิ้น ไปจนถึงห้าหมื่นชิ้น โอ้ ก็พี่คัชชานะครับทำเงินมาได้แล้ว สองล้านสามแสนสี่หมื่นสามร้อยยี่สิบห้า Robux นั่นเองนะครับ เนี่ยดูดิเขาหาได้ตั้งสองล้าน Robux อ่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้แบบเติมเกมได้แบบ เยอะมากๆนะครับ แบบว่าสามารถเติมเกมแบบสองหมื่นอะไรเงี้ย ก็เขาขายเสื้อได้แบบอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตังค์เหลือเฟือฝากซื้อเสื้อผมหน่อยละกันนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างยิ่งนะครับ เนี่ยเสื้อล่าสุดผมอะเสื้อโควิดสิบเก้า ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่นี่มันจะดูแบบ แบบใครเห็นก็มองแบบเฮ้ยมันมีเสื้อโควิดอะไรแบบนี้ด้วยเหรอมันไม่โดนเอออันนี้มันไม่โดนแบนนะเว้ยเพื่อนๆรีบซื้อก่อน ก่อนที่มันจะโดนแบนนะครับ เพราะว่าผมเกือบโดนแบนไปทีนึงแล้วเว้ยฉะนั้นก็ รีบๆไปซื้อก่อนที่เสื้อตัวนี้มันจะโดนแบนละกันนะครับ ก่อนหน้านี้เสื้อนี้มันบั๊กนิดหน่อยด้วย ตอนนี้ผมไปแก้บั๊กละเรียบร้อย และแน่นอนว่าหลังจากนี้เสื้อตัวนี้ก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงหลัง <laughs> เออช่วงหลังจากเนี้ยโควิดมันก็คงจะไม่ระบาดละ แล้วถ้าโควิดมันไม่ได้ระบาดแล้วเมื่อไหร่ผมก็คงจะไม่ได้ขายเสื้อตัวนี้ละ ฉะนั้น Limited Edition นะครับ เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ อย่าลืมไปซื้อด้วยล่ะ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ